สำหรับโปรโมชั่น เอ็ม จี ห้า ตอนนี้นะคะเจี๊ยบจัดเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคัน Rider V ห้า พร้อมประตูท้ายไฟฟ้า สนใจแคมเปญดีๆแบบนี้สามารถติดต่อเจี๊ยบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถ เอ็ม จี ห้า X ค่ะ เป็นรถที่มีการตกแต่งดีไซน์ด้วยชุดสเกิร์ตนะคะของ Rider และความพิเศษของชุด Rider V ห้า ตัวนี้คือเจี๊ยบใช้สีเดียวกับตัวรถ ไม่ได้ตัดด้วยสีดำด้าน เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกให้กับรถคันนี้มากๆ และรุ่นนี้ค่ะ รุ่น X ไฟหน้าจะเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถ เจี๊ยบจะพามาชมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ คันนี้จะต้องแจ้งเลยว่าเราใช้แม็กนะคะ ที่เป็นปัดมาจากโรงงานนะคะ มันจะเป็นปัดแบบ two-tone ค่ะคุณลูกค้า แล้วตัวนี้ขนาดยางจะเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ จะได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รุ่นนี้จะมีระบบ Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตาด้วยนะคะคุณลูกค้า จะมีไฟกระพริบเตือนอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวจะจะพาไปดูว่าการทำงานของ Lane Watch กรณีวิ่งที่ความเร็วต่ำ Lane Watch จะทำงานยังไงนะคะ ตอนที่พาไปดูภายในเดี๋ยวจะจะแสดงให้ดูด้วยนะคะ คันนี้จะมีการติดตั้งกันสาดค่ะสี่ชิ้นเป็นของศูนย์แท้ แล้วก็มือเปิดนะคะ คันนี้สีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย เจี๊ยบมีการเสริมหล่อด้วยงานสเกิร์ตด้านข้างของ Rider สีเดียวกับตัวรถเพิ่มความพรีเมียมจะบอกแล้วว่ารถคันนี้ดูตกแต่งออกมาแล้วหรูหราจริงๆ คันนี้นะคะสปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำซึ่งทำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีระบบ iSmart มาให้ด้วยนะคะ คันนี้จะมีการเสริมหล่อด้วยงานสเกิร์ตท้ายของ Rider ค่ะเซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วก็มีกล้องรอบคันมีกล้องมองหลังบอกแล้วว่ารถคันนี้มีการดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ และที่สำคัญเจี๊ยบมีการติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาให้ชมว่าประตูท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดได้ สาม รูปแบบ ก็คือเป็นแบบ kick sensor นะคะ ใช้เท้าเตะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเปิดจากกุญแจ และก็เปิดจากปุ่ม unlock ด้านในที่สามารถกด สาม ครั้งนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นการทำงานแบบเดียวกันกับ เอ็ม จี โฟร์ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถคันนี้กันค่ะว่ามีการตกแต่งดีไซน์แบบไหนเป็นฟังก์ชันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหรูหรากันเลยค่ะ ความหรูหราของรถคันนี้อย่างที่เจี๊ยบแจ้งค่ะ เห็นไหมคะ ตัวหน้าจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เอียงมาหาเจี๊ยบ สี่สิบห้า องศา ตัวคอนโซลตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัดด้วยสีดำ piano black และที่สำคัญตัวนี้ที่เก็บแว่นตาฟังก์ชันทุกอย่างคือเอ่อไฟนะคะ ก็มีไฟส่องสว่างคือเรียบร้อยหมดแล้ว และที่เจี๊ยบชอบมากก็คือตัว multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยคือตัวนี้คือสามารถทำได้หมดเลย ไม่ว่าควบควบคุมเครื่องเสียง ควบคุมความเร็วระบบ cruise control นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ระบบ auto brake hold บอกเลยว่าสุดยอดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น X ก็คือจะมีตัว Wireless Charger ให้ด้วย ซึ่งคุณลูกค้ามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า จะบอกเลยว่าจัดมาเต็มจริงๆ อย่าง Lane Watch นี่นะคะ เดี๋ยวจะจะพาให้ดูเลยแค่จะเปิดไฟเลี้ยวค่ะคุณลูกค้านะคะ จะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย เห็นไหมคะ Lane Watch ก็จะโชว์เลยนะคะคุณลูกค้า ถ้าเกิดเจ๊เปิดด้านขวา Lane Watch ก็จะโชว์ที่หน้าจอเห็นไหมคะว่ารุ่นนี้ระบบความปลอดภัยคือเยอะมากๆ แล้วก็คุณลูกค้าอยากได้รถนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเจี๊ยบได้เลยนะคะ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ชุดแต่ง Rider V ห้า พร้อมประตูท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญดีๆกับเจี๊ยบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโปรดาวน์น้อย โปรดอกเบี้ยพิเศษ หรืออยากได้โปรแบบไหนนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า นะคะ หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดก็ค้นหาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ at sign ก่อนนะคะ เอ็ม จี สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ชุดแต่งสวยๆ จะบอกเลยว่าจะจะมีการอัปเดตเป็นประจำสำหรับช่องแฟนเพจของเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของเจี๊ยบด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย